ผม
สาเหตุที่รถเปลี่ยนบ่อย
สาเหตุ
สาเหตุที่เจ้าของเปลี่ยนรถบ่อย ผมตอบไปนะ เอาในความความรู้สึกของผมนะและเป็นเรื่องแบบ
ครับผม
ผมเจอรถทุกวันวันหนึ่งยี่สิบสามสิบคันทุกวัน
ครับผม
ผมตอบนะ
ฮะ
ต้น มันเป็นเหมือนกับ ถ้ามันเคยเป็นมันจะเป็นอีกอะสังเกตไหม
ครับ <chuckles> เป็นยังไงครับเฮีย
เข้าใจเฮียพูดไหม
ครับผม
คือรถเนี่ยเจ้าของแรกเนี่ย
ครับ
เขาเอางี้เจ้าของแรกเขาแบบผ่อนไม่ค่อยไหว
อา
แล้วพออยู่ก็เจ้าของใหม่มันก็ผ่อนไม่ค่อยไหวพออยู่เจ้าของใหม่ก็ผ่อนไม่ค่อยไหว
ครับผม ครับผม
เป็นไหม
โอ้
เออเป็นไหม
เป็นไหมครับ เอฟ ซี
เป็นไหม
ทีนี้ก็หลายเจ้าของเลยครับเฮีย โอ้
คือผมบอกนะฮะ
ครับผม
ที่ผมเจอนะฮะรถป้ายแดงมือเดียวเจ้าของเดียวเงินสด
ครับผม
สองกรณีไม่ใช้ยาวก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเร็ว
ครับผม
บางทีใช้เจ็ดปีไม่วิ่งไม่ถึงแสน
ครับ
เปลี่ยนโฉมใหม่เพราะเบื่อ
อ๋อ
ผมเจอบ่อยเจอบ่อยและก็เจอบ่อย
เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่เพราะเบื่อ
เหมือนเคสยกตัวอย่างเนี้ยป้ายแดงมือเดียวเจ้าของเดียวเงินสด
ป้ายแดงเจ้าของเดียวเงินสด
มือเดียวป้ายแดงมือเดียวเจ้าของเดียวเงินสด
ครับผม เงินสดด้วยนะ
ใช้มาเจ็ดปีใช้มากี่ปี
เจ็ดปีเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถ นี่ครับ
ใช้มาแล้ว
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถ
โอ้โฮ
อ่ะง่ายๆอ่ะคันนี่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 รถสองปี
คันนี้รถสองปี
ป้ายแดงมือเดียวเจ้าของเดียวป้ายแดงมือเดียวเจ้าของเดียวรถหนึ่งปีเงินสด
โอ้โฮ
รถเงิน
เงินสดครับ
ใช่
โอ้โฮ
ถ้าเงินสดนะครับอย่างเดียวที่เปลี่ยนรถนะครับรถเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนรุ่นเขาจะเปลี่ยนรถ
โอ
เรื่องเดียวเลยโดนยึดปะ
้ เรื่องเดียวไม่โดนครับ
ใช่เพราะซื้อเงิน
ถูกต้องครับ สด
เห็นปะ
<chuckles>
ผมชอบรถแบบนี้
ครับผม
นะตอบว่ารถอายุเยอะแต่มือเดียวเจ้าของเดียวดีกว่าครับ
ครับผม
กับรถที่
ปีใหม่
สองปีสามปีสามสี่เจ้าของ
โอ้โฮ
แสดงว่าหนึ่งนะครับ
ครับ
ซ่อมแล้วไม่จบ
ไม่จบ
สองรถไปโดนนี่โดนนู่นโดนนี่มารถโดนกระแทกหน้ากระแทกหลังพอซ่อมเสร็จแล้วเขาจะขาย
เนี่ยครับ
ผมตอบเลย
อืม
ผมตอบเลย
โอ้โฮ นี่